Unicorn Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel ค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ
วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันจำนวนมาก และครอบคลุมไปทั่วโลก ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้ อินเทอร์เน็ตมีการให้บริการหลายอย่างดังนี้ หนึ่ง ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล เป็นการรับส่งจดหมายและแนบไฟล์ภาพหรือเอกสาร ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว สามารถติดต่อกันได้ทั่วโลก โดยผู้ใช้งานจะต้องมีที่อยู่อีเมล หรือ email address การสนทนาผ่านเครือข่ายหรือแชทนะคะ เป็นบริการเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งสนทนาด้วยการพิมพ์ข้อความ รับส่งแฟ้มข้อมูล สนทนาด้วยเสียง และติดตั้งกล้องเว็บแคมเพื่อให้เห็นภาพคู่สนทนาด้วย World Wide Web เป็นบริการเครือข่ายที่เชื่อมโยงแหล่งข้อมูลข่าวสารเข้าหากัน และครอบคลุมทั่วโลก การเข้าถึงข้อมูลแต่ละแห่งจะเข้าไปยังโฮมเพจ และจะเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจอื่น ๆ ได้อีก การถ่ายโอนข้อมูล เป็นบริการถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลข่าวสาร บทความจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปสู่อีกเครื่องหนึ่ง การโอนย้ายแฟ้มข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นมาลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เรียกว่าการดาวน์โหลด ส่วนการนำแฟ้มข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปไว้ยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น เรียกว่าการอัปโหลด ชุมชนออนไลน์ เป็นบริการเครือข่ายที่ผู้ใช้สามารถส่งข้อความถึงกันได้ ติดต่อสื่อสารกับกลุ่มเพื่อน แลกเปลี่ยนประสบการณ์และรูปภาพกันได้ เช่น เฟซบุ๊ก และทวิตเตอร์ ต่อไปเป็นรูปแบบของการสืบค้นข้อมูลความรู้นะคะ หนึ่ง การสืบค้นข้อมูลแบบ Index Directory นะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการในเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นหน้าจอก็จะแสดงรายละเอียดของหัวข้อย่อยๆมาให้ค่ะ สอง การสืบค้นในรูปแบบของ Search Engine เป็นการค้นหาข้อมูลความรู้ผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต โดยใช้ซอฟต์แวร์ค้นผ่านเว็บนะคะ เป็นลักษณะของการ Search Engine นะคะ จะเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปบนอินเทอร์เน็ต ไม่มีการแสดงข้อมูลออกมาเป็นลำดับขั้นของความสำคัญ การใช้งานต้องพิมพ์คำค้น ซึ่งเป็นการอธิบายข้อมูลที่ต้องการสืบค้น จากนั้น Search Engine จะแสดงข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง การสืบค้นข้อมูลโดยใช้เว็บ Search Engine คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมหรือเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่ค้นหาข้อมูล เช่น ข้อความภาพ คลิปวิดีโอ โดยการค้นหาข้อมูลจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าคำค้นหรือ keyword เว็บไซต์ที่นิยมใช้ Search Engine ก็คือเว็บไซต์ กูเกิล ดอท คอม นะคะ การใช้งานเว็บ Search Engine มีขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ เมื่อเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ แล้วป้อน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ที่ช่องที่อยู่เว็บนะคะ แล้วกดแป้น Enter จะปรากฏหน้าต่างเว็บ Search Engine ของ Google นะคะ สอง ป้อนคำค้นหรือคีย์เวิร์ดที่ช่องกลางจอนะคะ และคลิกค้นหาด้วย Google หรือกดปุ่ม Enter นะคะ สาม กำหนดคำค้นให้ค้นหาเจาะจงประเภทของไฟล์ข้อมูล และนามสกุลของไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาไฟล์การนำเสนอแบบ PowerPoint นะคะ พี พี ที ก็คือ PowerPoint อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ สัตว์ป่าสงวนนะคะ แบบไฟล์ พี พี ที นะคะ เราจะได้ PowerPoint ของสัตว์ป่าสงวนนะคะ นอกจากนี้การค้นหาข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ยังสามารถระบุรายละเอียดอื่นๆ เพื่อเจาะจงการค้นหาได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การค้นหาข้อมูลระบุช่วงเวลา คือการค้นหาข้อมูลที่ถูกออนไลน์ในช่วงเวลาที่กำหนด โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ เมื่อคลิกเครื่องมือและเลือกช่วงเวลาของข้อมูลที่ต้องการ นักเรียนดูจากรูปตัวอย่างนะคะ เวลา เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเวลาใดก็ได้ ชั่วโมงที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมา หรือแบบระบุวันที่นะคะ สอง ค้นรูปภาพที่ตรงต่อความต้องการมากที่สุด การค้นหารูปภาพนะคะ เป็นการค้นหารูปภาพแบบเจาะจงสี สามารถค้นหารูปภาพแบบเจาะจงสีได้สี่ประเภทนะคะ โดยกำหนดคำค้นหาที่ต้องการแล้วคลิกเครื่องมือและเลือกสีนะคะ จะมีแบบภาพสีนะคะ สีใดก็ได้ เป็นภาพสีก็จะได้รูปที่เป็นสี เป็นภาพขาวดำหนูก็จะได้รูปที่เป็นขาวดำ ภาพโปร่งใสสำหรับรูปภาพที่เป็นโปร่งใส ภาพเจาะจงสีสำหรับรูปภาพที่มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ การค้นรูปภาพเจาะจงประเภทนะคะ สามารถค้นรูปภาพแบบเจาะจงประเภทได้ห้าประเภท โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการนะคะ แล้วคลิกที่เครื่องมือและเลือกประเภทนะคะ มีประเภทแบบใบหน้าสำหรับการค้นรูปภาพใบหน้ามนุษย์ ภาพถ่ายใช้สำหรับค้นภาพถ่ายจากกล้อง คลิปอาร์ตใช้สำหรับค้นภาพตัดปะ ภาพวาดลายเส้นใช้สำหรับค้นภาพวาดที่มีลักษณะเป็นลายเส้นเท่านั้น แอนิเมชันใช้สำหรับการค้นภาพที่มีการเคลื่อนไหว การค้นหารูปตามขนาดที่ต้องการ โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ คลิกเครื่องมือและเลือกขนาดนะคะ ขนาดก็จะมีแบบขนาดใหญ่ กลาง เป็นแบบไอคอน ขนาดใหญ่กว่า หรือเป็นแบบเจาะจงนะคะ ต่อไปจะเป็นการค้นหารูปภาพเพื่อป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ รูปภาพในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ จะไม่ได้อนุญาตให้เราใช้ได้เสมอไปนะคะ จะมีลิขสิทธิ์นะคะ บางรูปจะมีลิขสิทธิ์ เราไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ บางทีเราต้องเข้าไปดูสิทธิ์ในการใช้ด้วยนะคะ วิธีการก็คือ คลิกเลือกเครื่องมือนะคะ เลือกสิทธิ์ในการใช้งาน จะปรากฏข้อมูลดังนี้ค่ะ ภาพในกลุ่มนี้ไม่สามารถนำไปใช้ได้ ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ต่อไปอันที่สองจะเป็นนำภาพไปใช้ได้ สามารถแก้ไขภาพได้ และสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ อัน อันนี้แสดงว่าใช้ได้นะคะ อันที่สามนะคะ นำภาพไปใช้ได้ ห้ามแก้ไขภาพ และสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ อันนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ นำภาพไปใช้ได้ แต่เขาห้ามแก้ไขภาพนะคะ อันที่สี่ นำภาพไปใช้ได้ สามารถแก้ไขภาพได้ และห้ามนำไปใช้เชิงพาณิชย์ อ่า แสดงว่าอันนี้ นำภาพไปใช้ได้ สามารถแก้ได้ แต่นะ ห้ามนำไปใช้เชิงพาณิชย์ คือหมายความว่าอะไรที่มันได้เงินนะคะ ถ้ามันเป็นกำไรขึ้นมา มีรายได้ขึ้นมา อันนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเรานำมาใช้ในการเรียน การทำรายงาน อันนี้สามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนำภาพไปใช้ได้ ห้ามแก้ไขภาพ และห้ามนำภาพไปใช้เชิงพาณิชย์ อันนี้ก็คือนำภาพไปใช้ได้ แต่ห้ามแก้ไขภาพของเขานะคะ แล้วก็ห้ามนำไปใช้เกี่ยวกับการหารายได้นะคะ ต่อไปนักเรียนดูใบกิจกรรมนะคะ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง อินเทอร์เน็ตหมายถึง อินเทอร์เน็ตหมายถึงอะไรคะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ที่เชื่อมต่อกันจำนวนมากและครอบคลุมไปทั่วโลก ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ World Wide Web คืออะไร World Wide Web ก็คือบริการเครือข่ายที่เชื่อมโยงแหล่งข้อมูลข่าวสาร ที่แสดงผลในรูปแบบของเอกสาร ที่ผู้ใช้บริการสามารถอ่านข้อมูลเหล่านั้นได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เว็บเบราว์เซอร์ก็คืออะไรนะ ที่ครูสอนไปเมื่อกี้ก็คือ Chrome นะคะ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ ข้อสาม ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ คือ ก็คือการบริการรับส่งจดหมายที่สามารถแนบไฟล์ภาพหรือเอกสารได้นะคะ โดยผู้ใช้บริการต้องมีที่อยู่อีเมลนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการรับส่งจดหมายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ Search Engine คืออะไร Search Engine ก็คือซอฟต์แวร์หรือเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล เช่นข้อความ ภาพ วิดีโอ ซึ่งจะทำการค้นหาข้อมูลด้วยคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญที่ผู้ใช้งานกำหนดนะคะ แล้วเว็บ Search Engine ที่นิยมใช้ในการค้นหาข้อมูลคืออะไรคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นั่นเองนะคะ
สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.